พี่เดียวคือด็อกดีด็อกดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว มอง มองอ้าว มอง พี่เดียวพี่หมอน อ้วนหมอนสเต็ก หมูหมอน พี่เดียวเดียว พี่เดียวเดียว พี่หมอนคิดว่า พี่หมอนคือชิวาว่าหน้าขาว ขาวที่สุด พี่หมอนขนสีส้มพี่เดียวขนสีไข่ พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวพี่จูจูพี่เดียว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  พี่มอนพี่มอนพี่มอน พี่มอนมอนพี่มอนมอน เจียวเจียวพี่เจียวเจียว พี่เจียวเจียวเจียว เจียวเจียว เจียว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  แม่ เออเออเออเย่มอน พี่มอน พี่มอนตัวอ้วน พี่มอนหนักสี่กิโล ใช่ไหม กินเยอะเนี่ยที่ว่าว่ากินเยอะไปเป็นบวม พี่เดียวคือด็อกกะดีด็อกกะดีคือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว